สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ ก็ยังคงต้องจับจ้องมองดูกันอยู่นะครับในตกกลางนะฮะ ท่าทีระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยนะจะ จบหรือเปล่านะหรือไม่จบนะครับ เพราะว่า มันเป็นจุดสำคัญถ้าเกิดว่านะอิสราเอลโจมตีนะใส่อิหร่านและอิหร่านนะครับก็เอาคืนที่หนักขึ้น อิสราเอลก็ไม่ยอมเนี่ยโอกาสลุกลามบานปลายมีสูงนะครับก็มาดูสถานการณ์กันนะครับว่าข่าวว่าตอนนี้เนี่ยอิหร่านเนี่ยนะประสบความสำเร็จในระเบิดนิวเคลียร์นะครับ การทดสอบระเบิดนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกของอิหร่านหรือไม่นะครับ การโต้ตอบขั้นสูงสุดต่ออิสราเอลพร้อม อิหร่านนะครับดำเนินการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์เป็นครั้งแรก เหตุการณ์แผ่นดินไหวปริศนาในทะเลทรายของอิหร่านจุดประกายข่าวลือ อิหร่านกำลังเตรียมพร้อมการตอบโต้ขั้นสูงสุด ถ้าหากอิสราเอลเริ่มการโจมตีหรือไม่ หลายวันนะครับภายหลังการสั่นต่างๆในอิหร่านนะครับการคาดเดากำลังเติบโตขึ้น ของการที่กำลังเป็นหนึ่งเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ที่มีความเป็นไปได้ หนึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวระดับ 4.5 ได้ถูกรายงานนะครับจากจังหวัดเซมนานของอิหร่านในวันที่ 5 ตุลาคม แผ่นดินไหวนั้นนะครับได้จุดชนวนความสงสัยของอิหร่านกำลังดำเนินการทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดิน ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนั้นนะครับได้ถูกรายงานราว 10 กิโลเมตรนะครับใต้ผิวโลกนั้น บรรดาการสั่นต่างๆนั้นยังได้รู้สึกนะครับในเตหะรานประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว รายงานฉบับหนึ่งนะครับยังได้กล่าวอ้างว่าแผ่นดินไหวนั้นได้เกิดปรากฏใกล้กับโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ความลึกและความใกล้เคียงนะต่อหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์นั้น ในขณะนี้กำลังทำให้ตกตะลึง ความเป็นไปได้นะครับว่าอย่างแท้จริงการทดสอบนิวเคลียร์ได้ถูกดำเนินการกำลังถูกถกเถียงสนทนาในอิหร่าน The Cable นะครับรายงาน บรรดาการกล่าวอ้างต่างๆ รอบๆ การทดสอบนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ถูกกล่าวหามาท่ามกลางนะครับ บรรดาความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่กำลังเพิ่มนะสูงมากขึ้น เตหะรานนะครับกำลัง คาดการณ์นะครับการโจมตีตอบโต้หนึ่งของอิสราเอลต่อการระดมยิงขีปนาวุธนะของ IRGC ในวันที่ 1 ตุลาคม อิหร่านนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธแล้วก็โดรนนะ180 ลูกเนี่ยไปที่อิสราเอลและได้กล่าวอ้างนะความเสียหายขนาดใหญ่นะที่บรรดาที่ตั้ง IDF อิหร่านนะครับได้กล่าวว่ามันได้เป็นการล้างแค้นนะสำหรับการสังหารของหัวหน้าฮามาสฮานิเย และเจ้านายของเฮซบอลเลาะห์นะครับนัสลาเลาะอิสราเอลนะครับได้ สาบานนะครับที่จะโต้ตอบนะต่อการโจมตีของอิหร่านนะด้วยบรรดาเป้าหมายต่างๆ ทางนิวเคลียร์และสิ่งอำนวยความสะดวกน้ำมัน ประธานาธิบดี ไบเดนนะครับของสหรัฐนะได้ขอร้องอิสราเอลที่จะไม่พุ่งเป้าหมายบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกนะทางนิวเคลียร์แล้วก็น้ำมันของอิหร่าน อิหร่านนะครับได้บอกสหรัฐว่าพวกเขาจะโจมตีนะแหล่งน้ำมันนะทั่วทั้งนะตะวันออกกลางถ้าหากอิสราเอล ทิ้งระเบิดนะโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันของพวกเขานะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการรายงานสถานการณ์นะครับที่น่าห่วงกังวลของตะวันออกกลางว่ามันมีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายนะถึงขนาดไปใช้อาวุธนิวเคลียร์กันหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการสั่นคล้ายๆแผ่นดินไหวนะระดับประมาณ 4.5 นะครับในอิหร่านเนี่ย เขาก็สงสัยกันนะครับแล้วก็กล่าวขานกันเป็นการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่หรือพูดง่ายคือตอนนี้อิหร่านเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือแล้วหรือไม่นะ ถ้าการขยายตัวบานปลายมันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วอิสราเอลโจมตีอิหร่านแล้วอิหร่านเนี่ยมีสิทธิ์หรือเปล่าที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ใส่อิสราเอลและอิสราเอลก็ต้องสวนกลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์เช่นเดียวกันนะครับเพราะอิสราเอลก็มีนิวเคลียร์นะครับมันยิ่งบานปลายนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ปวดหัวทีเดียวนะครับสถานการณ์โลกในขณะนี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ